ประชุมนี้แล้วก็ ที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับ ครับในวันนี้เนี่ยผมจะนำเรื่อง ของบริษัทมานำเสนอด้วยกันทั้งหมดประกอบไปด้วยห้าส่วนหลักด้วยกันนะครับ เป็นเรื่องที่หนึ่งก็เป็นส่วนที่หนึ่งก็เป็นเรื่องของลักษณะในการประกอบธุรกิจ ส่วนที่สองเป็นความพร้อมของบริษัทและทีมงาน ส่วนที่สามผลการดำเนินงานไตรมาสสามปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ส่วนที่สี่นโยบายการจ่ายเงินปันผล ส่วนที่ห้าสรุปการใช้เงินเพิ่มทุน นะครับซึ่งส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองผมจะเป็นผู้นำเสนอส่วนส่วนที่สาม สี่ ห้าผมจะให้คุณกุลนิษฐ์เป็นผู้นำเสนอนะครับ ครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้เนี่ยนะครับผมเรียนว่าผมตั้งใจจะทำให้ส่วนที่หนึ่งและส่วนที่สองซึ่งเป็นส่วน ลักษณะการประกอบธุรกิจของบริษัทและก็ความพร้อมของทีมงานซึ่งเป็นเรื่องที่ผมเคยนำเสนอได้ในหลายๆครั้งแล้วนะครับเพื่อจะให้ประหยัดเวลาก็จะนำเสนอแบบสั้นๆแล้วก็เผื่อให้กับท่านนักเผื่อเวลา ในการ ซักถามให้มากขึ้นนะครับ ครับ ส่วนที่หนึ่งก็คือลักษณะการประกอบธุรกิจของบริษัท QUALITECH จำกัดมหาชนนะครับ เรากำหนดไว้ว่าบริษัทเรานี้ให้บริการด้านวิศวกรรมความปลอดภัยด้วยการบริการการทดสอบโดยไม่ทำลายและการตรวจสอบและรับรองคุณภาพนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการใช้งานเครื่องจักรอุปกรณ์ ภาชนะแรงดันหม้อน้ำระบบท่อรับแรงดันและโครงสร้างเหล็กที่มีความสำคัญต่อกระบวนการผลิตนะครับ การจัดเก็บและการขนส่งลำเลียงผลิตภัณฑ์ในอุตสาหกรรมด้านพลังงานเปโตรเคมีและการก่อสร้างตามมาตรฐานสากลและข้อกำหนดของกฎหมาย นะครับซึ่งการให้บริการของบริษัทก็ประกอบไปด้วยสองส่วนหลักก็คือการทดสอบโดยไม่ทำลายและการตรวจสอบและรับรองนะครับ การทดสอบโดยไม่ทำลายเราก็แบ่งออกเป็นประเภท conventional เอ็น ดี ที แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเราเรียกเป็น advanced เอ็น ดี ที นะครับ conventional เอ็น ดี ที ก็ตัวอย่างเช่นการทดสอบด้วยรังสีการทดสอบด้วยสนามแม่เหล็กและอื่นๆนะครับ ส่วนการทดสอบโดยไม่ทำลายประเภทที่เป็น advanced ก็จะประกอบไปด้วยการที่นำการทดสอบเอ่อการทดสอบแบบ conventional มาต่อยอดโดยใช้อุปกรณ์ที่มี พัฒนาการที่ดีขึ้นซึ่งประกอบไปด้วยคอมพิวเตอร์หรืออิเล็กทรอนิกส์ที่ดีขึ้นนะครับอาทิเช่นนะครับ acoustic emission phase array ต่างๆพวกนี้เป็นต้นนะครับนี่คือการทดสอบโดยไม่ทำลายที่บริษัทให้อยู่ให้บริการอยู่นะครับส่วนอีกส่วนงานหนึ่งก็คือการทดการตรวจสอบและรับรอง นะครับการตรวจสอบและรับรองก็มีการตรวจสอบรับรองถังบรรจุภาชนะทั้งบรรจุสารเคมีอันตรายแก๊ส แอล พี จี เอ็น จี วี ถังน้ำมันและอื่นๆอีกเยอะแยะนะครับ ตัวอย่างลูกค้าของเราก็ประกอบไปด้วยหลาย หลายเอ่อลูกหลายหลายลายด้วยกันนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเห็นเป็นโลโก้อยู่ในในภาพที่นำเสนอนี้นะครับ ครับส่วนที่สองความพร้อมของบริษัทและทีมงานนะครับ บริษัทเราเองนะครับตั้งอยู่ใน สำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่มาบตาพุดจังหวัดระยองนะครับส่วนสำนักงานสาขาเราอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับซึ่งทั้งสองจังหวัดนี้ก็ไม่ได้มีผลกระทบจากเหตุการณ์ภาวะน้ำท่วมในปัจจุบันนี้นะครับ นอกจากนี้แล้วเรายังมีหน่วยบริการอีกอีกหลายแห่งนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทราก็มีนะครับที่ส่วนงานศรีราชาก็มีนะครับที่ออฟฟิศที่กรุงเทพเอ่อโทษทีที่กรุงเทพนะครับแล้วก็ที่ ระยองที่ตั้งอยู่ใกล้ๆกับ ไอ อาร์ พี ซี เช่นกันนะครับ ความพร้อมของบริษัทก็จะมีพนักบริษัทก็ได้ใบรับรองหลายๆใบด้วยกันนะครับเช่นจากกรมธุรกิจพลังงานสภาวิศวกรกรมโรงงานอุตสาหกรรมสำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรมแล้วก็ได้มาตรฐาน ไอ โซ เก้าพันหนึ่ง นะครับ ครับนอกจากนี้แล้วในเรื่องของความพร้อมของพนักงานเราก็มีพนักงานที่ได้รับใบรับรองจากสถาบัน ที่มีชื่อเสียง ในระดับสากลอาทิเช่นนะครับ เอ เอส เอ็น ที American Society of Non-Destructive Testing ตามมาตรฐานยุโรปก็คือ อี เอ็น สี่เจ็ดสาม ซี ดับเบิลยู ไอ ซิสวิก ดังที่นำเห็นปรากฏอยู่ในสไลด์นี้นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีพนักงานที่ได้รับ Certificate ตามมาตรฐานของ เอ พี ไอ แล้วก็ พี อี ดี อีกนะครับซึ่งก็เป็น สิ่งที่ผมนำเสนอในสองส่วนนี้แบบรวบรัดนะครับเพื่ออย่างที่ตะกี้เรียนไว้ว่าเราจะเผื่อเวลาให้สำหรับการตอบคำถามมากหน่อยนะครับ ครับส่วนที่สามเรื่องสรุปข้อมูลทางการเงินนะครับขอรบกวนคุณกลนิษฐ์ช่วยนำเสนอด้วยครับ
ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนที่สามนะคะส่วนที่จะสรุปข้อมูลทางการเงินนะคะให้กับนักลงทุนทุกท่านนะคะรับรับรับทราบผลการดำเนินงานในรอบไตรมาสที่สามปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นี้นะคะ งบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จนะคะในไตรมาสที่สามนี้นะคะตามสไลด์เนี่ยก็จะพบว่านะคะบริษัทเนี่ยมีรายได้นะคะ อยู่ที่ แปดสิบเก้าจุดสี่แปด ล้านบาทนะคะถ้าเทียบกับไตรมาสที่สามของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แล้วเนี่ยจะพบว่ามีรายได้เพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบห้าจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ในส่วนของต้นทุนเองก็เหมือนกันนะคะในส่วนของต้นทุน ในไตรมาสที่สามมีอยู่ ห้าสิบหกจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านบาทนะคะซึ่งก็เพิ่มขึ้นมา จาก ไตรมาสที่สามปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อยู่ ยี่สิบสองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะทำให้กำไรขั้นต้นของบริษัทนะคะในไตรมาสที่สามนี้ก็อยู่ที่ สามสิบสามจุดสามเจ็ด ล้านบาทนะคะซึ่งก็เพิ่มขึ้นมาเมื่อเทียบกับไตรมาสที่สามของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ยถึง สามสิบจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่ะกำไรเบ็ดเสร็จรวมสำหรับงวดนะคะ ของไตรมาสที่สามปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นี้นะคะบริษัทมีกำไรอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสามสอง ล้านบาทนะคะซึ่งก็ถ้าเทียบกับไตรมาสที่สามปีห้าสามแล้วก็จะพบว่าจะเพิ่มขึ้นมาถึง สี่สิบจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่ะสำหรับงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จนะคะงวดเก้าเดือนนะคะหรือว่า สาม คิว ของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้นะคะก็จะพบว่าบริษัทมีรายได้อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสี่จุดหกหนึ่ง ล้านบาทนะคะ เทียบกับงวดเก้าเดือนของปีห้าสามแล้วก็จะพบว่าเพิ่มขึ้นมาถึง ยี่สิบสี่จุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในส่วนของต้นทุนเองนะคะก็เพิ่มขึ้นมานะคะถ้าเทียบจากงวดเก้าเดือนปีห้าสามอยู่ถึง สิบหกจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในส่วนของกำไรขั้นต้นนะคะในงวดเก้าเดือนนี้บริษัทมีกำไรขั้นต้นอยู่ที่ แปดสิบเก้าจุดเก้าเจ็ด ล้านบาทนะคะเทียบกับงวดเก้าเดือนของปีห้าสามแล้วก็จะพบว่าเพิ่มขึ้นมาถึง สี่สิบเอ็ดจุดหกแปดหกหกสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ กำไรเบ็ดเสร็จรวมสำหรับงวดนะคะ ในงวดเก้าเดือนนี้นะคะบริษัทมีกำไรเบ็ดเสร็จรวมสำหรับงวดอยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดศูนย์สอง ล้านบาทนะคะถ้าเทียบกับงวดเก้าเดือนของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แล้วจะพบว่าเพิ่มขึ้นมาถึง เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่ะในสไลด์ถัดไปก็จะเป็นการนำเสนอ ตัวเลขของรายได้จากการให้บริการเปรียบเทียบห้าปีย้อนหลังนะคะก็จะพบว่า ในไตรมาสที่สามเนี้ยบริษัทก็จะมีรายได้สูงกว่าห้าปีที่ผ่านมานะคะถึงก็เป็นรายได้ แปดสิบเก้าจุดสี่แปด ล้านบาทนะคะ แล้วก็เช่นกันค่ะในงวดเก้าเดือนนะคะของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้ก็เหมือนกันนะคะบริษัทจะมีรายได้สูงกว่าห้า ห้าปีที่ผ่านมานี้นะคะ ค่ะสำหรับสไลด์ถัดไปเนี่ยก็จะเป็นการนำเสนอผลการดำเนินงานนะคะซึ่งก็จะเปรียบเทียบให้เห็นถึงสามปีด้วยกันนะคะซึ่งก็จะพบว่า ตัวเลขของรายได้รวมค่าใช้จ่ายรวมและกำไรเบ็ดเสร็จรวมสำหรับงวดเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมานะคะจากจากสามปีที่ผ่านมานี้นะคะ และในสไลด์ถัดไปจะเป็นผลการดำเนินงานซึ่งเปรียบเทียบสามปีนะคะของงวดเก้าเดือนนะคะตั้งแต่ปี สองพันเก้า ถึงปี สองพันสิบเอ็ด ก็จะพบว่าในปี สองพันสิบเอ็ด นี้บริษัทก็จะมีทั้งรายได้นะคะ ที่สูงกว่าสามปีที่ผ่านมาค่าใช้จ่ายก็เพิ่มสูงขึ้นแล้วก็แต่ยังไงก็แล้วแต่นะคะกำไรก็เพิ่มสูงขึ้นเช่นกันค่ะ ค่ะอัตราส่วนกำไรขั้นต้นและก็กำไรสุทธินะคะของบริษัทนะคะเปรียบเทียบตั้งแต่ปี สองพันเก้า ถึงปี สองพันสิบเอ็ด นี้นะคะก็จะพบว่าในปี สองพันสิบเอ็ด นี้บริษัทก็จะมีอัตรากำไรขั้นต้นนะคะอยู่ที่ สามสิบหกจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็มีอัตราส่วนกำไรสุทธิอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ใกล้เคียงกันกับไตรมาสที่สามของปี สองพันเก้า นะคะ ในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินนี้นะคะก็จะ แสดงรายการที่ โชว์ถึงสินทรัพย์นะคะรวมหนี้สินรวมแล้วก็ส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะซึ่งก็จะพบว่านะคะในไตรมาสที่สามงวดเก้าเดือนเนี่ย บริษัทก็จะมีสินทรัพย์